ก็ขอ เจริญพร กับ ศรัทธา สาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย ในโอกาส วันนี้เป็นวันพระวันศีลวันธรรมัสวนะ นะครับได้ มีโอกาส อู้จ๋าปราศัยกับศรัทธา ญาติโยมทั้งหลาย <coughs> เราลองทดสอบกันว่าตอนนี้เสียงที่เรา สนทนาอู้กันนี้ ได้ไป ชัดเจนก่อ นี่นะครับได้ไปชัดเจนก่อซึ่งตอนนี้เราอยู่ณ สถานที่ ยัง วัดลำเนียรามกูละมักซึ่งเป็นวัดแรกของจังหวัดลำพูนซึ่งเราท่านทั้งหลายนั้นจะหันว่าตั้งหลังอาตมาภาพนี้ เป็น พระธาตุเจดีย์ที่องค์ครูบาเจ้าศรีวิชัยได้ <coughs> บูรณะ ในสร้างครอบขององค์เจ้าแม่นะครับองค์เจ้าแม่ซึ่งตั้งอยู่บริเวณหน้ากุฏิเจ้าวาด นะครับเราจะมาดูบริเวณภายในกันว่าวันนี้ มีอะไรอย่างห้องนี่นะครับซึ่งอาตมาภาพนั้น ได้ มีโอกาสนะครับได้มาสืบตีนแตนมือของ <coughs> องค์เจ้าแม่ อยู่ที่ยังวัดกุลวักแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะไปพอกันนะครับที่ได้ประกาศ รับเป็นเจ้าภาพเสาต่างๆนะครับอันนี้จะหันว่า ตัวองค์พระธาตุนั้น สูงใหญ่นะครับสูงใหญ่ ซึ่งวัดกุลมักนั้นเป็นปัจจัยวัดที่อยู่ใน บ้านนอกเกินเกินไปแล้วก็ปัจจัยว่าอยู่ในเวียงจนเกินไปจะหันว่านี่ก็อยู่ตรงบริเวณที่ถนน ถนนเส้นนี้เป็นถนน ไปป่าซางนะครับ เราจะไปป่าซางไปกราบ ครูบาเจ้า พรหมาพระบาทตากผ้าก็ดีครูบา เจ้าศรีวิจัยบ้านปางก็ดีนะครับ ยินดีต้อนรับทาง เพื่อนสาธมิกในเฟซนะครับ อันนี้เราจะได้มาพอกันนะครับซึ่ง วัดวาอารามของเรานั้นก็ได้สร้างแปลงซึ่งวัตถุประสงค์ในการสร้าง <coughs> ตัว ศาลา อเนกประสงค์ตัวนี้ซึ่งแต่ก่อนนั้นทางวัดกุลมะของเฮา อาจจะได้ มีการมีงานขาวดำมีงานศพก็ดี มีงานบุญก็ดีเฮาจะใช้ศาลาตัวนี้นะครับศาลาตัวนี้ ซึ่งศาลาตัวนี้ก็สร้าง โอ้หลายสิบปีนะครับประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปี ด้านบนนั้นเป็นโครงไม้นะครับผ่านเวลามา เวลาฝนตกก็รั่วนะครับฝนรั่ว นะครับฝนรั่วต่างๆทำให้บัดเดี๋ยวนี้ทรุดโทรมไป และ ขออภัยนะครับรู้สึกว่าสัญญาณขาดหายไป สัญญาณขาดหายไปหน่อย จะหันว่าตังศาลาเนี่ยเวลามีการมีงานเนี่ย ศรัทธาตั้งหลายเนี่ย งานศพเอามาไว้ที่วัดก็ดีมีการมีงานที่วัดก็ดี ตรงบริเวณนี้เป็นที่นั่งของศรัทธาทั้งหลายเนี่ยต้องกางเต็นท์ <coughs> เมื่อเวลากางเต็นท์นี้เราจะหันว่าในสังคมยุคปัจจุบัน เป็น <coughs> เป็นสังคมที่ อ่าบัดใจเหมือนสังคมสมัยก่อนที่ต้องเพิ่งพระอาศัยกัน สังคมบัดเดียวเป็น สังคมของคนที่ต่างคนต่างอยู่ เป็นฮ้องว่าสังคมของคนเมือง ซึ่งสังคมของคนเมืองนี้เวลามีการมีงานส่วนมากเปิ่นก็จะไปห้อมกันนะครับเอาซองไปห้อมกันไปฟังสวดฟังเทศน์เนี่ยแล้วก็ปิ๊กนะครับบ่เหมือนสมัยแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนนั่นเปิ่นเอามือกัน นะครับมีเปิ่นเอาข้าวสารไปห้อมกันก็ดี อ่าเปิ่นเอา แหงไปห้อมห้อมกันบางคนมีปัจจัยห้อมปัจจัยบางคนมีแหงห้อมแหง ช่วยกันกางเต็นท์นะครับช่วยกันกางเต็นท์ต่างๆจะหันว่าในปัจจุบันนี้หายาก เพราะฉะนั้นเวลามีการมีงานแต่ละครั้งการกางเต็นท์ก็ดีการจัดสถานที่ต่อไฟต่อพัดลม ยิ่งโดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันของพี่น้องจัดสรร นะครับพี่น้องหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย ในบ้านจัดสรรก็คือ ในซึ่งชุมชนของบ้านสีย้อยกุลมะของเฮาเนี่ยมีชุมชนคันนิโฮมหนึ่งคันนิโฮมสอง และคันนิโฮมสามเจริญพรพี่หนานนิสันกันทวัง ปะห้าลงคอร์ดนะครับ ที่ได้เข้ามาผ่อมากอย นี่นะครับที่ท่านทั้งหลายได้หันอยู่นี้เป็น กุฏินี้ก็เป็นของกุฏิของอดีต เจ้าวาดนะครับสมัยก่อนหันว่าครูบุญเปง นะครับอดีตเจ้าวาดอดีตเจ้าตำบลนะครับได้สร้างไว้ก็ปัจจุบันเป็นกุฏิของพระสงฆ์องค์เณรอยู่จำอยู่ตรงนี้นะครับจะหันว่าบริเวณด้านนี้ก็ สร้างมาเมินพอสมควรนะครับซึ่งเสา นะครับบริเวณที่สร้างศาลา ศาลาอเนกประสงค์ตรงนี้เรามีความประสงค์ที่จะใจให้เกิดกับประโยชน์สาธุชนทั้งหลายนะครับ ใจประโยชน์กับสาธุชนทั้งหลายเป็นอย่างมากนะครับ นี่เราจะหันกันนะครับว่า ศาลาอเนกประสงค์ตรงนี้นะครับเจริญพรครูฟิวมีสอนนะครับ มาเปิดพอเนี่ยมันมีสอนแว่นตาสีดำเอาแจกคุณครูผู้หญิงนะครับ หวังว่าคงจะมีถวาย บรรดาครูบาอาจารย์เป็นที่เป็น ฆราวาสปัจจัยก็ดีเป็นครูพระก็ดีนะครับยังรออยู่ นะครับรอแว่นตาจากคุณครูฟิวนะครับแว่นตาดีมีคุณภาพบริการอย่างมิตรบริการอย่างดีนะครับ ต้องที่ครูฟิวครับที่ยมจิ๊บนะครับอันนี้เป็นปากกาแม่กา ที่บ่เลือกงาน แล้วก็บ่ยากจนนะครับอันใดที่เป็นการเป็นงานเอาหมดนะครับ ศาลาอันนี้เนี่ยเราใช้เสาทั้งหมดอยู่จำนวน จำนวนซาวกว่าต้นนะครับซาวกว่าต้นด้วยกัน ซึ่งต้นหนึ่ง ในราคาประมาณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้ก็ได้มีเจ้าภาพครบไปแล้วนะครับมีเจ้าภาพครบไปแล้วก็มีญาติโยมร่วมกันเป็นเจ้าภาพคนละต้นสองต้นคนละต้นสองต้นอันเนี้ยนะครับเราจะหันกันว่า ศรัทธาญาติโยมได้ได้ร่วมกันได้ช่วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เรามีศาลาเก้าห้องมีทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยเราจะทำศาลาตรงนี้ให้เกิดประโยชน์นักที่สุด นะครับ พื้นที่หลังคาจำนวนสี่ร้อยห้าสิบกว่าตารางเมตรเนี่ย มันใช้เยอะนะครับ ครูฟิวบอกลองหลังคาหลังคานี้ นะครับใช้ถึงหมดอยู่สี่ร้อยตารางเมตรครูฟิว สี่ร้อยตารางเมตรแต่ว่า นะครับการนำไลนี่ซาวบาทไหมนะครับ ซาวบาท หลังคานี้สี่ร้อยห้าสิบตารางเมตรเนี่ยแผ่นเมทัลชีตนะครับเตียตมาภาพได้เอาลงไปนะครับ แผ่นเมทัลชีตเนี่ยแผ่นหนึ่งนะครับแผ่นหนึ่งเป็นคิดเป็นตารางเมตรตารางเมตรละ สองร้อยห้าสิบบาทอันนี้ก้าก้าแผ่นมาได้นะครับบรวมก้ามือบรวมก้าหยังซื้อมาแล้วเขาก็จะเอามุงหลังคาแต่อย่าลืมนะครับว่าหลังคาจะมุงได้เนี่ย ต้องอาศัยเหล็ก ต้องอาศัยเหล็กด้วยกันซึ่งหลังคาเหล็กเนี่ย หลังหลังคาที่เวลาเราใส่หลังคาเนี่ย เราต้องใช้กระเบื้องใช้แผ่นเมทัลชีตเนี่ยครับ ใช้แผ่นเมทัลชีตนี่ นะครับใช้แผ่นเมทัลชีต นะครับเขาจะหันนี่นะครับ จะหันที่บริเวณนี้ ที่เราจะช่วยกันนี่นะครับบางคนว่าอยู่ไหนนะครับใช้แผ่นเมทัลชีตนี่แผ่นเมทัลชีตนะครับมันจะใช้ทั้งหมดหลาย หลายตารางเมตรสี่ร้อยห้าสิบตารางเมตรตารางเมตรละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับคุณครูฟิวจะห้ากี่ตารางเมตรก็ได้นะครับ ครูฟิวหนึ่งตารางเมตร ครูจิ๊บ หนึ่งตารางเมตรหรือว่าญาติโยมทางใดอยากจะร่วมทำบุญนะครับก็สามารถ ที่จะ ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้นะครับตามเจตนานะครับอันนี้ เรา มาร่วมกันนะครับถามว่าการสร้างครั้งนี้จะสำเร็จลงกอนะครับ อาตมาเชื่อว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับทางศรัทธาพ่อแม่พี่น้องในชุมชนแห่งนี้หรือว่าต่างชุมชนเวลามีการมีงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานขาวดำเอามาถึงวัดเนี่ยต่อไปคงมาได้กางเต็นท์ละนะครับมี ศาลาที่ตั้งให้กับญาติโยม ไว้บำเพ็ญกุศลศพ นะครับเปิ้นทุกมาแล้วครับเปิ้นทุกมาแล้วเปิ้นลำบากตารางเปิ้นลำบากมาแล้วนะครับเจริญพรอาจารย์ฟิวนะครับอาจารย์รัตนพรปินคำนะครับ รับเป็นเจ้าภาพนะครับตางแผ่นเมทัลชีตมุงหลังคานะครับหนึ่งตารางเมตร ขอเจริญพรนะครับท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ ว่าที่ด็อกเตอร์นะครับวสิทธิพลกุลพรมนะครับ อาจารย์มจรลปูนนะครับที่เคารพนับถือที่เคยสั่งเคยสอนธรรมภาพมานะครับ ขอเจริญพรนะครับ ที่เข้ามาชมกันนะครับก็อนุโมทนาครูฟิวนะครับหนึ่งตารางเมตรนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับขออนุโมทนาบุญโดยนะครับคนเฮาเปิ้นบอกว่าการทำบุญนะครับ คือได้มีบุญมีกุศลครับโอนเข้าบัญชีวัดเลยครับโอนเข้าบัญชีวัดตามในเฟซเลยครับ ตัวอาตมาภาพบ่ต้องโอนเข้าบัญชีทุกเจ้าครับ เอาโอนโอนเข้าบัญชีทุกเจ้านี่ถือว่าเป็นบัญชีส่วนบุคคล <laughs> โอนเข้าบัญชีวัดเลยสะดวกกว่าปลอดภัยแล้วก็ไว้ใจสะดวกสบายเราทำบุญนะครับจุดประสงค์หลักของเฮาบุญจะเกิดได้นะครับคือการเสียสละการเสียสละนั้นมีอยู่สามอย่างอย่างอาตมาภาพ ได้เคยบอกไว้แล้วนะครับทานบารมีคือการเสียสละสิ่งของที่เป็นของตัวเก่าที่มีอยู่นั้น จำหน่ายจ่ายแจกเผื่อแผ่ให้คนอื่นที่เราสามารถ แจกจ่ายได้บ่นัก บ่น้อยแต่เราก็สามารถจะเอา เผื่อแผ่เอาแจกจ่ายให้คนอื่นได้นะครับ สองฐานะอุปปารมีคือ ตานที่เราเสียสละนะยิ่งขึ้นกว่านั้นก็คือมีอย่างครับมีลูกก็ดีมีเมียก็ดี องค์พระเวสสันดรซึ่งเป็นอริยเจ้าขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก่อนที่จะ ตรัส ตรัสตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพุทธเจ้าก็ได้มีการบำเพ็ญทานบารมี ทานบารมีก็คือการเสียสละนะครับบริจาค เพื่อ จ้างปัญจนาเคียน เสียสละบริจาคตางชาลีกันหาซึ่งเป็นพระราชโอรสพระราชธิดานั้น นะครับอาจเจริญพรจันทนสลันนะครับจากลพบุรีนะครับมุทิตายินดีด้วยท่านเจ้าวาดใหม่แห่งวัดสะพานจันทร์จังหวัดลพบุรี นะครับดีใจ ได้ที่ได้รับมาเป็นภาระธุระพระศาสนาร่วมกันนะครับอันนี้เราเรามาพูดถึงทานอยู่ ทานเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เขามีสามอย่างทานสามขั้นเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในสามสิบทัศของครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยทานบารมีข้อที่หนึ่งก็คือการบริจาคทานสละสิ่งของของตนให้แก่คนอื่นนะครับเรามีอะไรบ้างมีข้าวให้ให้บริจาคข้าวมีอาหารให้บริจาคอาหารนะครับมีเงินให้บริจาคเงินมีไม่มีก็เสียสละบริจาคแรงสามารถทำได้หมดนะครับบางคนถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเรายากจนเราลำบากเราสามารถเสียสละอะไรนะครับ เราสามารถเสียสละอะไรเราก็สามารถที่จะร่วมทำบุญโดยใช้แรงของเรา นะครับใช้แรงของเราเคยมีนะครับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เคยใช้เหงื่อของตัวเองไม่มีปัจจัยก็ไม่มีเสื้อผ้าก็ไม่มี ไปนั่งตากแดด นะครับไปนั่งตากแดดเนี่ยให้เหงื่อออกกับตัวเองแล้วก็ไปยืนหลังพระพุทธรูป แล้วเอาตัวเองเนี่ยไปแนบติดกับ พระพุทธรูปแล้วอธิษฐานว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่มีอะไร ไม่มีปัจจัยไม่มีสิ่งของอะไรจะถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยใช้เหงื่อนะครับใช้เหงื่อที่ตัวเองไปนั่งผิงแดดเนี่ยเหงื่อออกกับตัวเองเนี่ยถวายเป็นพุทธบูชา แค่นี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับเป็นอานิสงส์อย่างมากเลยนะครับกราบนมัสการถวายการต้อนรับนะครับด้วยความเคารพนะครับท่านอาจารย์อาครูสิริวชิโรภาสนะครับอาจารย์ คอปเตอร์สมบูรณ์นะครับครูบาอาจารย์ เมธีวุฒิกรนะครับครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับก็มาพูดถึงอันที่อันที่สองที่ว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บำเพ็ญมาก็คือฐานะอุปปารมีเนี่ยเสียสละ จ้างปัญจนาเคียนเสียสละเช่าชาลีกันหา ให้ได้นะครับให้ได้เนี่ยเป็นบริจาคตานไปอันนี้ฐานะอุปปารมีซึ่งในสังคมปัจจุบันคงจะพอมีภัยอาจจะเสียสละมีแต่บางคนในสังคมปัจจุบันเอาลูกไปปล่อยนะครับเอาลูกไปปล่อยพ่องเอา ไปยาแก่เลี้ยงดูปูเสื้อนะครับอันที่สามนั้นก็คือฐานะปรมัตถปารมีก็คือการเสียสละที่สูงสุดและสุดยอดก็คือเสียสละร่างกายชีวิตของเฮาเพื่อเป็นตาลคนเฮามีอย่างครับเกิดมาก็ว่างเปล่าตายไปก็ว่างเปล่าเราจะสามารถใช้ความว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์ได้จะใด เราจะสามารถใช้ความว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อเราใช้สิ่งที่มีอยู่นั้นสามารถเสียสละออกไปกรรมครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามีเท่าไหร่บริจาคให้หมด หลวงพ่อคูณบริสุทธโธท่านบอกว่า นะครับ รับมาให้บริจาคไปรับมาให้บริจาคไปครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระไพศาลประชาธรหลวงพ่อพบโชคบอกว่าเรารับมาแล้วเราต้องเสียสละ เสียสละเพื่อประโยชน์ของชุมชนของสังคมให้ได้มากที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์หลายรูปท่านจะสอนเสมอว่าไม่ว่าเราจะได้อะไรมานะครับเราก็อย่าไปเก็บรักษาไว้นะครับโดยที่พามารักษาไว้สมัยก่อนนะครับเหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือในพระธรรมบทก็เคยมีนะครับที่ภิกษุห่วงจีวร ตายไปเป็นไรนะครับเป็นไรติดกับเสื้อผ้าตายเป็นไรติดกับผ้าไตรจีวรผ้าจีวรต่างๆนะครับอันนี้ก็ผลเพราะความห่วงความหวงสิ่งของนะครับไว้กับตัวเก่านะครับบดีนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับว่าอาตมาภาพสร้างศาลาเนี่ยศาลาอเนกประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะไว้กับชุมชนเป็นหลัก นะครับไว้กับชุมชนเป็นหลักเพื่อให้ชุมชนที่เขาอยู่เนี่ยรับประโยชน์ถึงมากที่สุดอาตมาภาพชอบในนโยบายของหลายท่านนะครับที่เคยบอกไว้ว่าร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันรับผลประโยชน์เนี่ยสังคมใดก็ตามนะครับที่เราระดมความคิด นะครับระดมความคิดออกมารวมกันเป็นกลุ่มได้แนวคิดที่มันตกผลึกออกมาแล้ว ร่วมกันคิดว่าเราต้องการอะไรอย่างกับชุมชนเราต้องการอย่างพัฒนาอย่างเราต้องการอะไรที่เกิดกับชุมชนให้ได้มากที่สุดเช่นนี้นะครับเช่นนี้มันสามารถที่จะเกิดประโยชน์อย่างมากร่วมกันคิดเราก็เลยหลังจากนั้นแล้วเราก็ร่วมกันทำนะครับเราก็ร่วมกันทำเมื่อเราร่วมกันคิดแล้วเราร่วมกันทำแล้ว นะครับสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชุมชนของเราก็คือเนี่ยครับสถานที่ที่เราร่วมคิดร่วมกันทำสำเร็จลงมานั่นคือร่วมรับผลประโยชน์เป็นสิ่งที่แนวคิดที่อาตมาภาพถือว่าเป็นสุดยอดนะครับทันสมัยตลอดเวลาได้ว่าถ้าสังคมใดก็ดีองค์กรใดก็ดีไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดเล็กหรือองค์กรขนาดใหญ่นะครับหรือว่าเป็นชุมชนไหนก็ดีถ้ามันมีการ ร่วมกันคิดคนละเล็กคนละน้อยคิดเพื่อผลประโยชน์คำว่าคิดนี้ก็คือการคิดเพื่อส่วนรวม นะครับคิดเพื่อส่วนรวมโดยที่ บ่คิดเพื่อส่วนตัวเก่า นะครับบ่คิดเพื่อส่วนตัวเก่าบางคนนั้นหายากนะครับคนที่จะเสียสละความคิดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของเขาเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นต้องขออนุโมทนาบุญนะครับเสาจำนวนทั้งหมดอยู่อ่า ยี่สิบกว่าต้นนี่นะครับเบื้องต้นก็มีตังคุณลุงจ่าสมนึกนะครับจ่าสิบเอกสมนึกทองหวนนะครับหนึ่งต้นร่วมทำบุญมาอันที่สองแม่ครูบุญเนืองลังกาพินนะครับโยมแม่ของแม่ครูบุญกุศล อันที่สามจ่าอำนาจจันบุญกุศลกิตติวันนะครับอันที่สี่นั้นต่างร้านรถยิ่งเจริญนะครับโดยการบริหารงานของต่างคุณโยมบัทีปวงเพชรปรางนางสาวปรางทิพย์ทองจันทร์นะครับหนึ่งต้นอันที่ห้านั้นก็มีต่าง ต่างร้านของต่างน้องแบงค์นะครับน้องแบงค์ผลรวมโชคบริการนะครับหนึ่งต้น สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็มีมงคลเกษรวงตะอันนี้ก็เป็นโยมอุปถากอุปถัมภ์วัดวาอารามของเฮานะครับเป็นโยมปี้ของตังพระหลวงอาคมนะครับหนึ่งต้นแล้วก็มีตังของท่านอาจารย์พลพัฒน์นะครับพร้อมด้วยครอบครัวสีพร้อมด้วยครอบครัวนะครับหนึ่งต้นท่านอัยการคันชิตนะครับอาจารย์คันชิตก็ดี หนึ่งต้นนะครับมีตังของแม่ แดงพระจงบูชิตก็หนึ่งต้นนะครับมีของตังพี่น้องเมืองป้าวนะครับซึ่งเป็นญาติพี่น้องของ ทางอาตมาภาพนะครับอำเภอพร้าวก็อยากร่วมบุญนะครับอยากร่วมบุญตานเสาก็หนึ่งต้นนะครับมีของทาง ท่านอาจารย์นะครับทางท่านอาจารย์ผู้ช่วยท่านรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับอัชราหล่อตระกูลนะครับซึ่งเป็นเป็นประธานในการสอบป้องกันปริญญาเอกของอาตมาภาพหนึ่งต้นนะครับอาจารย์อภิญญาสัตว์ช่อฉัตรช่อฟ้าหนึ่งต้นนะครับคุณโยมผิงนะครับทางสายบุญของทาง อาจารย์บวรหนึ่งต้นอาจารย์ ในส่วนของทางอาจารย์บวรนะครับโยมพี่เก่งของเราหนึ่งต้นนะครับและทางสาธุชนแหมนะครับที่ได้ร่วมบุญกันมานะครับร่วมกันคนละเล็กละน้อยร่วมกันคนละต้นสองต้นนะครับซึ่งตอนนี้ต้นศาลานั้นครบแล้วแต่สิ่งที่เรายังขาดอยู่ก็คือหลังคานะครับหลังคาเราสามารถร่วมบุญกันได้คนละเล็กละน้อยบางคนนั้นอาจจะมีปัจจัยมาถึงหนึ่งตารางเมตรอยากร่วมทำบุญสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทสามารถร่วมบุญได้ตามเจตนาของท่านทั้งหลายนะครับการทำบุญทำกุศลไม่จำเพาะเจาะจงว่าต้องเป็นวันนี้ต้องเป็นเวลานี้ต้องเป็นเดี๋ยวนี้เราอยากทำบุญเมื่อไหร่คิดแล้วจงรีบทำนะครับคิดแล้วจงรีบทำนะครับในธรรมบทของในเรื่องจักขุบาลนะก็กล่าวไว้นะครับว่าคนเฮานั้นถ้าเฮามีความคิดนะครับแล้วไอ้มัจเฉรธรรมคือความตนีเนี่ยมันจะมาพยายามบั่นทอนบั่นทอนบั่นทอนของความคิดที่เราอยากจะทำบุญออกไปเนี่ยทำให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่าอ่าอย่าทำบุญนะอ่าเมื่อเมื่อมันไม่อยากทำบุญแล้วก็คือความเสียดาย นะครับคือความเสียดายครูบาอาจารย์พระเถระตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเราจะหันว่าร่วมบุญกันเยอะนะครับมีเท่าไหร่เสียสละมีเท่าไหร่เสียสละไม่บาฮับเอามาเอามาเก็บไว้นะครับบาฮับเอามาเก็บไว้นะครับอันนี้เราจะมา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 ดูในพื้นที่อันตอนนี้กำลังเสาก็กำลังเริ่มต้นนะครับเสาก็กำลังเริ่มต้นเนี่ย อันนี้เสาก็กำลังเริ่มต้นใส่ เนี่ยศาลาตรงนี้เรามีศาลามีพื้นที่อยู่แล้วนะครับมีศาลามีพื้นที่อยู่แล้วเขาก็ตอนนี้กำลังใส่แบบนะครับเฉพาะโครงสร้างนะครับเฉพาะโครงสร้างเนี่ยทั้งเสานะครับเสานี้เราใช้เหล็กนะครับถามว่าทำไมต้องใช้เหล็กแข็งนะครับบางคนก็สงสัยว่าทำไมต้องใช้เหล็กแข็งขนาด การสร้างอย่างก็ตามนะครับเขาจะสร้างวันสองวันแล้วล้มไม่ใช่สร้างวันสองวันแล้วพังทลายการทำบุญทำกุศลสร้างอะไรก็ตามสิ่งที่เป็น เสนาสนะนะครับสิ่งที่เป็นเสนาสนะสำหรับวัดวาอารามเนี่ย สร้างต้องสร้างสิ่งที่ดีที่สุดทำอะไรก็ตามต้องทำให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งเฉพาะโครงสร้างนะครับปรับพื้นที่เอารถแมคโครมาขุดหลุม นะครับมัดเหล็กเทพื้นนะครับใช้จำนวนทั้งหมดถึง แปดหมื่นกว่าบาทนะครับใช้ปัจจัยทั้งหมดถึง แปดหมื่น กว่าบาท นะครับก็ถือว่าเป็นยอดที่สูงนะครับเป็นยอดที่สูงแต่ถามว่าทางวัดของเรานั้น มีวัตถุประสงค์นะครับอยากจะทำเราก็ต้องทำให้มันสำเร็จ นะครับเพราะว่า เรามองถึงว่าถามว่าการทำบุญทำความดีนั้นมันยากก็มันยากนะครับยากมากกว่าจะสำเร็จลงมาได้นะครับกว่าสำเร็จลงมาได้นั้นแต่ ถ้าเราทำสำเร็จแล้วบุญ ก็จะเกิดกับเรา อานิสงส์ก็จะเกิดกับเราเนี่ยครับเขาจะหันว่าเสาหนึ่งต้นนะ นี่นะครับเฉพาะโครงสร้างเฉพาะเสาเฉพาะเหล็กนี่นะครับ เราใช้เวลาปรับพื้นที่นี้เป็นอาทิตย์นะครับ เป็นอาทิตย์ เนี่ยครับใช้พื้นที่ปรับตรงนี้ เป็นระยะเวลานี่นะครับโอ้เสียเป็นเฉพาะโครงสร้างนี่ร่วม แปดหมื่น กว่าบาทนะครับ แปดหมื่น กว่าบาท ตอนนี้เจ้าภาพเสาทั้ง ยี่สิบ ต้นมีครบเรียบร้อยนะครับมีครบเสาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ ยังจะ มุ่งหลังคาต่อนะครับโมทนากับครูฟิวนะครับ คุณครูฟิวอาจารย์รัตนพรปินคามคุณครูฟิวนะครับคุณครูผู้ใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับ ได้คือความรู้สอนหนังสือที่โสพลวิทยานะครับได้ร่วมทำบุญกับหลังคานะครับ เงินทองจะได้เต็มบ้านเต็มจองเงินหมื่น จะได้บักขาดแคลนเงินแสนจะได้บักขาดบ้านเงินล้านจะได้บักขาดมือนะครับ อันนี้แบบ นะครับอันนี้ ละ อันนี้บนเทมาได้ใช่ ไปไปจะรอเสามาเลย รอ
แบบเรื่องของเรา วันสองวันเนี่ยวันถูกคือได้รอกัน
ก็
วันถูก
รอเสา
ตอนบ่ายได้รอละ
นี่นะ อ่า รอเสาครับนะอันนี้ก็จะรอเสาครับนะครับเนี่ยญาติโยมนะ
สามสี่วันไว้เสร็จละ
เนี่ยญาติโยมทั้งหลายจะหันว่าเสาที่เขาหับเป็นเจ้าภาพกันนะครับกำลังจะรอขึ้น รอเสาแล้วต่อไปก็จะไปส่วนหลังคาหลังคาเสร็จจะไปส่วนปื้นนะครับ อันนี้นักเรียนทำไมไม่ไปเรียนหนังสือ โรงเรียนปิดกะ อยากเล่นกับหมาไม่ไหนหมาน้อย อ๋อหมาน้อยบอกๆนี่ นะครับ อืม นะครับ อันนี้ครับพื้นที่เสาแต่ละต้นนั้นเราได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับใครอยากร่วมทำบุญนะครับตั้งหลังคาก็ดีนะครับ ตั้งหลังคาก็ขอ เจริญพรเชิญนะครับเจริญพรเชิญได้ตารางเมตรละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทการทำบุญทำกุศลนั้นวันพระวันศีลคนเฮาในสมัยปัจจุบันนั้นโควิดก็มาโควิดก็ระบาดถามว่าเฮาโควิดระบาดแต่อย่าลืมว่างานเราก็ต้องทำ นะครับงานเราก็ต้องทำกัน ถามว่างานเราทำนั้น เราจะทำจะใด ในสถานการณ์จะอี้ใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขใช้ชีวิตจะได้ให้เกิดประโยชน์นักที่สุดนะครับ นะครับเราจะใช้ชีวิตจะใดในสังคมยุคโควิดโคโรนาสองพันสิบเก้านี้ให้เกิดนะครับให้เกิดประโยชน์กับ ต่าง ตัวเก้านะครับเปิ้นฮ้องมานะใช้ชีวิตจะอี้สิ่งสำคัญที่สุดนี่ครับ ผ้าปิดจมูกสำคัญมาก โควิดโคโรนาสองพันสิบเก้าเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้ว บางคนบางท่านมันบอกว่ามันบ่ตายนะครับอ่าถ้าสำหรับคนที่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนี้อาจจะบ่ตายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ร่างกายสุขภาพบ่แข็งแรงอันนี้ครับ เป็นหวัดเป็นหืดเป็นหอบเป็นโรคประจำตัวอันนี้ครับ ไปไปเหียงนะครับตายแน่นอนนะครับ ตายแน่นอนนะครับ อ่า นะครับเป็นยังไงมันเด้อเป็นยังไงมันเด้อ เอ่อนะครับอันนี้ก็ก็ก็เช่นกันนะครับ ก็เช่นกันนะครับ
ไปไปเอานี่ในถุงมาปออันละฮะในถุงโฟมอะโฟมอะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากกับศรัทธาญาติโยมร่วมทำบุญนะครับแผ่นเมตาชีตของเรา เดี๋ยวเราจะไปดูแผ่นเมตาชีตว่าเอ๊ะแผ่นเมตาชีตนั้นมันเป็นจะไดนะครับทำไมมันเป็นตารางเมตรละสองร้อย ห้าสิบบาทนะครับทำไมเป็นสองร้อยห้าสิบบาทเราไปดูกันนะครับ
ไปเดี๋ยวมาก่อน อ่าบนอ่ะบนอ่ะ ไปไปไปเนี่ยเนี่ย
อ่านี่นะครับ อันนี้จะหันว่าเป็นแผ่นเมทัลชีตแผ่นเมทัลชีตเนี่ยหนึ่งแผ่น นะครับแผ่นเมทัลชีตหนึ่งแผ่นนั้นจะมีความหนาของมัน นะครับอันนี้จะเป็นแผ่นข้างหน้านะครับเป็นแผ่นข้างหน้าของมันแผ่นข้างบนของมันนะครับแล้วตอนนี้ก็จะมีโฟม นะครับจะเป็นโฟม นี่นะครับจะเป็นโฟมแล้วก็จะมีแผ่นฉนวน นะครับแผ่นฉนวนนี่มันเหมือนเป็นแผ่น เอ่อเป็นแผ่นกันความร้อนอันหนึ่งที่ที่กันระหว่างโฟมตรงนี้ไว้ที่กันระหว่างโฟมตรงนี้ไว้บ่คือเพราะฉะนั้นหนึ่งแผ่นเมทัลชีตในยางหนาของเขาเนี่ยจะใช้ทั้งหมดอยู่สามชั้นหนึ่งแผ่นข้างบนสองโฟมสาม นะครับแผ่นฟอยล์ต่างหลังเพราะฉะนั้นก็ศรัทธาสาธุชนที่ร่วมทำบุญกันที่บอกว่าตารางเมตรละสองร้อยห้าสิบบาทคือตัวนี้นะครับคือตัวนี้อันนี้คือตัวอย่างของเปิ้ล นะครับนี่คือตัวอย่างของเปิ้ล นะครับโฟม แผ่นฟอยล์ แล้วก็แผ่น ข้างบนนะครับอันนี้ก็เป็นตารางเมตรละสองร้อยห้าสิบบาทซึ่งเบื้องต้นเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากทาง ครูฟิวนะครับอาจารย์รัตนพรปินคำ จากโสพลวิทยานะครับซึ่งพร้อมด้วยครอบครัว นะครับพร้อมด้วยครอบครัว อาเจริญพรลุงฤทธิ์นะครับลุงฤทธิ์ที่จักคำพิมุกนะครับนมัสการอาจารย์เนกนะครับอาจารย์เนกท่านเจ้าวาดใหม่ นะครับท่านเจ้าวาดใหม่ อำเภอแม่สายนะครับท่านอาจารย์อเนกนะครับ เชียงไฮ้หนาวครับเชียงไฮ้ เชียงไฮ้หนาวครับลำปูนรู้สึกว่าบดมืดมาสองวันแล้วครับเจวินเอกครับ นมัสการอาจารย์อเนกนะครับ ยินดีตัวที่ ไปรับธุระภาระพระศาสนา เป็นตู้หลวงใหม่ <laughs> เป็นตู้หลวงใหม่ตู้หลวงใหม่นี่ลำบากนะครับเป็นตู้หลวงใหม่นี่ลำบากต้อง เปิดห้องว่าต้องต้องคิดตลอดเวลานะครับต้องคิดตลอดเวลาต้อง เสียสละประโยชน์ส่วนตนมาได้นะครับต้อง อย่าคิดแค่ประโยชน์ส่วนตนนะครับอาจารย์เอกเป็นเลขาเจ้าตำบลปงผามาเยอะมากนะครับหนาวนะครับอาจารย์เอกครับเนาะ ละปูนก็หนาวครับอาจารย์ครับละปูนหนาวมากนะครับละปูนหนาวมากแต่ลำลำพังหนาวกว่าอย่างเขาว่านะ <laughs> หนาวกว่านะครับพังว่างขอนิมนต์นะครับเจริญพรครูบาอาจารย์มาแอลได้นะครับวัดแรกจังหวัดลำพูนวัดแรกจังหวัดลำพูนวัดที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านบูรณะขึ้นวัดที่ทางองค์พระแม่จามเทวีสร้างขึ้นนะครับเป็นวัดที่ทุกคนสามารถมาร่วมบุญร่วมกุศลได้ อย่างน้อย แวะมาแล้วมาให้กำลังใจพระสงฆ์องค์เณรมาให้กำลังใจเจ้าวาดให้กำลังใจตุเจ้าพระเณรลูกศิษย์เณรลูกศิษย์ พระเถรเณรน้อยต่างๆนะครับที่ได้ขึ้นลำตำสร้างนะครับ ตอนนี้กำลังบอกบุญนะครับบอกบุญหลังคา แผ่นเมตาชีตที่คือพอตะกี้นะครับแผ่นละตารางเมตรละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ถือว่า ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับอย่างไรก็อาจารย์เอกรักษาสุขภาพนะครับแม่สายอากาศหนาวเชียงรายอากาศหนาวนะครับครูบาอาจารย์ก็รักษาสุขภาพตัวนะครับวันนี้ก็คงจะสนทนา นะครับในวันพระวันศีลวันนี้นะครับวันพระวันศีลวันนี้ก็คงจะไว้ตัวอี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเมื่อค่ำยามแลงถ้าว่างจะได้นะครับว่างจะได้เราจะได้มาอู้จาปราศัยกันสนทนาปราศัยกันนะครับการสนทนานั้น ใน ยุคปัจจุบันก็ต้องใช้สื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยครับเป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุดใช้สื่อออนไลน์นะครับมีทั้งคุณและโทษเราใช้ให้เป็นคุณมันก็เป็นคุณเราใช้ให้เป็นโทษมันก็เป็นโทษนะครับอย่าลืมนะครับคนเราอยู่ได้ในสังคมนี้ จะอยู่ได้จะใช้ชีวิตให้รอดได้ในสถานการณ์โควิดโคโรนาสองพันสิบเก้านี้เราต้องรู้จักการบูรณาการคือการปรับตัวเก่านะครับการปรับตัวเก่าให้เกิดประโยชน์นะครับการปรับตัวเก่าให้เกิดประโยชน์กับทาง สังคมทางวัดวาอารามและสถานที่อยู่แล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่รอดได้นะครับขอไว้สาครูบาอาจารย์ทุกรูปแล้วก็ขอยุติไว้เท่านี้นะครับขอกราบนมัสการนะครับ
มันก็มาเข้ามา